โอ้ฝนตกเลยครับโชว์เลยนะโชว์อย่างน้อยด้วย
มันหอดน้อยอยู่นะหอดน้อย
<laughs> เดินหน้าโชว์ด้วย อ้น เดินหน้าโชว์ด้วย <laughs> ถอยหลังขึ้นมาหนาว ถอยหลังขึ้นมา แต่ แต่คนก็เป็นตันนะเนาะ เฮ้ยไรไรไง ห้าสิบโลได้อยู่
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
ห้าสิบโลเลยมั้ง
โอ้ยไก่โคตรด้วย น้ำไก่ด้วย
กี่ขั้นตู้นี่ หาตู้มานี่
หาแล้วบอกก็เจ้า พ่อหอตัวเร็วอยู่
ล็อกปั๊มไว้คันนี่ กี่ปั๊มแต่ง
ใหม่อ่ะ
ต่างหน่อยนี่ต่าง
นี่เราจะยัง
เต้นที่จะเข้าคู่นี่เนาะน้อยน้อยนะเต้นที่จะเข้าคู่บางทีเนาะ
ตัวนี้มันไม่ได้เลย
มันมีหลายแล้วแต่ปั๊มต่ำๆ
เวลาเราดิเขาที่กระบะเลย
เออไปบ้านเราไปเลย
เออนี่สอดสอดไปหมดเลย
เจ้าไปหาไปบ้าน
วันนี้ถ่ายที่ความเจ้าแหละพ่อไง ถ่ายที่ความเจ้าน่ะ พระเจ้าหูมองเด้
มันได้ลาดจอดมือเรา
อ๋อมองมองเขามองเมื่อแรกกันเตะมองตอนเช้ากันเตะ
เออ
อ๋อ อันนี้มันสอดไปได้เล่นปะ เดินหน้าโชคหน่อยด้วย รถแรง ฮะ
นี่ตกปาก
โอ้ เก็บมันล่ม
นี่ตกปาก
แต่ ถอยหลังออกวะน่ะ ลองเลยลองเลย ลบฝนเลยเนี่ย
รบกวน
ครับเมื่อเกี่ยวกับอยู่ประมาณ ปั๊มสูงต่ำครับ สูงกับนี้ต่ำกับนี้ งั้นก็ ถ่ายครับ
หน้าหัวเด้อ เออหน้าเลย ขาดดอก เอามาเก็บไปดู
มันที่ยัง
ไป
นี่มันเจ้า
ไป
หลากเลยวัน
ไปบ้านเลยนะ
ไป
เดี๋ยวได้คือมึงรอดมั้ย
ลองเลยเอาลองเลย
ลองดูลองดู ลองดู
ลองเลย
คนลองให้เอา
หน้ากล้อง
ลองดู
รอดวัน สมสายาวสิบสองแรงมาลองเลย
อยากโซ่นะ
เสือกเสือกมีอยู่แล้วรถไหนเงี้ยก็โยต้องยัน โชว์ความแรงอย่างหน่อย ถอยหลังสบายครับ อืม ลากคนลวดไปวันนี้เอา เอา เออ <laughs> เบิดบุญเบิดบุญ <laughs> อ่าไปว่าไหวครับ เบิดบุญเบิดบุญ ติดได้ปะเนี่ยเอาไปมาติดได้ปะเนี่ย อ่าเบิดบุญ <laughs> เบิดแล้วครับเบิดแล้ว เบิดบุญแล้วเบิดบุญแล้ว <laughs> โอ้ถอยออกถอยออกอ่ะ
เอาหุ่งไปไหม
เออ เอา
เอาลวดหนีเลยนี่
ฮะ
ลวดหนีเลย
เบนเหยียบไปเลยเตียง รอบนเหยียบแล้ว เอา เข้าไป เบิดบุญเบิดบุญ บ่รอดดอกมันบ่รอดดอก อย่าไปฝัน
อย่างเงี้ยพี่รอดได้ไหม
เบิดบุญแล้วเบิดบุญแล้ว <laughs> ป่าบังย่อง ถอยยาวเลยถอยยาวเลย ถอยยาวเลย
แม่งมีคนขึ้นข้างนอก
บ่ขึ้นดอกเอาเอาอีกทีเนี่ย โอ้มันใจมันใจ ไหวมั้งโอ้ยเบิดบุญเบิดบุญ เบิดบุญ <laughs> เบิดบุญแล้วมันเบิดบุญแล้ว พูดถึงแหงยังไงมันถอยถอยไปบางนั้นได้เนาะ ถอยขามร่องได้เลยปะ วัน ติดได้ไหมเนี่ยติดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดินเหนียวเนาะ พาไปคน ยังว่ามาคนอ่อนยังว่ามาหาคน <laughs> ติดแล้ว เบิดแล้วเนี่ย